สวัสดีครับเพื่อนๆ มิตรรักแฟนชม หัวใจมีตีน Ontheway ยังอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับ และคลิปนี้จะพาเพื่อนๆ เดินเข้าป่า ไปที่ร้านกาแฟที่ชื่อว่าจิ้งคาเฟ่ครับ ตามผมมาเลยนะครับ
JING จิงคาเฟ่เป็นคาเฟ่ที่อยู่ในป่านะฮะ เขาบอกว่าถ้าขับรถเข้ามาก็ใช้ความเร็ว 12 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ผมเดินเข้ามานะครับ เพื่อที่จะ ฟัง นี่ครับเสียงนก เสียงธรรมชาตินะครับ ติดกับถนนพหลโยธินนะครับ ทางเข้าก็ตรงร้านส้มตำเหวี่ยง ไก่ย่างวิเชียรบุรี ส้มตำเหวี่ยง ก็เดินเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ผมจอดรถตรงร้านส้มตำเหวี่ยง แต่ว่าร้านจริงคาเฟ่เนี่ยก็สามารถนำรถ เข้ามาได้ ระหว่างทางก็เหมือนเส้นทางศึกษาธรรมชาตินะครับ นี่ฮะผีเสื้อ เป็นบ้านไม้2ชั้นนะครับ จริงคาเฟ่ออเดอร์ที่นู่นเลยนะครับ เป็นไงครับ สั่งออเดอร์หรือยังครับ คุณเปรมฮะ สั่งแล้วเหรอ นั่งใต้ต้นไม้แบบนี้นะฮะ วันนี้ต้นอะไรครับเสียตัน รู้จักไหม มันให้ร่มดีนะ เป็นโอ้โหเป็นร่มแล้วก็มีนั่งนี่ครับ เป็นคาเฟ่ที่บรรยากาศแบบนี้เลยนะครับ คุยกับเจ้าของร้านนะครับร้านนี้เปิดนานหรือยังครับ
ขอบคุณมากครับ เพิ่งเปิดได้ครบรอบ1 เดือนพอดีครับเดือนนี้
1 เดือนเลยนะ คอนเซ็ปต์เป็นยังไงครับ
คอนเซ็ปต์พวกเราคือการกลับมาหาธรรมชาติครับ แล้วก็กลับมาดูแลตัวเอง กลับมาดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเอง
ครับ อ๋อ
สุขภาพตรงนี้หมายถึงว่าสุขภาพ กายสุขภาพจิตใจ และก็สุขภาพความคิด
อ๋อ
ครับสามอย่างนี้ก็คือสุขภาพชีวิตของเรานั่นแหละ
ครับ
ครับผม
กาแฟนะครับเรานำเข้าจากไหนนะครับ
ตัวนี้ก็คือเราพยายามใช้กาแฟที่เป็นธรรมชาติจริงๆ
ครับ
ก็คือมีความปลอดภัยต่อร่างกายของเราแล้วก็
ครับ
รสชาติเนี่ยก็เป็นรสชาติดิบๆของความเป็นกาแฟนั่นแหละครับ
ครับ
ไม่ได้ผ่าน process ของสารเคมีใดๆ อะไรใดๆนะครับ
ครับผม
ก็
ดูกันครับ
ตามเดี๋ยวลูกค้าก็จะได้มีประสบการณ์นะครับ ในการลิ้มรสเอง
อ่า
<laughs> ครับ และเราขายไม่แพงด้วยครับที่ร้านครับครับ
ครับ
แล้วก็ส่วนตัวไฮไลท์ของเราเนี่ยก็จะเป็นน้ำสกัดจากต้นอ่อนข้าวสาลีครับ เป็นช็อตสีเขียวนะครับ
อืม ครับ
ดื่มเพื่อดูแลสุขภาพโดยเฉพาะเลย ถ้าในแต่ละวันเราได้โดนมันนะ
ครับ อ่า
ครับอย่างไม่มีร่างกายเราระบบเลือดของเรานะครับ เม็ดเลือดแดงเม็ดเลือดขาวเราก็จะแข็งแรงและภูมิคุ้มกันเราก็จะดี
โอเคครับผม
ครับผม ที่ร้านขายช็อตละ55 บาทเอง <laughs> นะครับเผื่อใครยังไม่เคยลองเดี๋ยวผมจะมีให้ชิมนิดหน่อยๆครับ
ครับ เดี๋ยวมีให้ชิมด้วยเป็นน้ำอะไรนะครับเมื่อกี้นะ
<laughs> แล้วก็ครับผมต้นอ่อนข้าวสาลี
ข้าวสาลี ต้นอ่อนข้าวสาลี
ครับ อาหารสุขภาพทั้งสองอย่างอย่างเครื่องดื่มอะไรอย่างเงี้ยโปรไบโอติกพรีไบโอติกร้านเราก็มี
ครับ อืม
ครับผม ครับช่วยในเรื่องของจุลินทรีย์ในร่างกายเราครับ
ปัญหาสุขภาพ ลูกค้าเขาหาร้านเจอไหมครับเนี่ยเข้ามา
<laughs> ตอนนี้ยังไม่ได้โปรโมทครับพี่เพราะว่าเรากำลังซ้อมทำอะไรกันด้วยครับแล้วก็กำลังทำจุดเช็คอินตัวนั้นเพิ่มเติมถ้าพร้อมแล้วเราค่อยโปรโมทอะไร
เรา อ๋อยังไม่โปรโมทนะ ครับผม คอยโปรโมททีเดียวเลยนะ
ก็อยากจะมีอาหารเป็นอาหารเวียดนามด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวนั่งครับเดี๋ยวผมมีเครื่องดื่ม welcome ให้ครับ
Welcome drink นะครับ
welcome drink ให้นะครับ
เป็นร้านกาแฟที่อยู่ท่ามกลางธรรมชาตินะฮะ กาแฟก็เป็นกาแฟธรรมชาติ ที่ไม่สกัดสารเคมีนะครับ
ดีครับเพราะว่าเรา ก็ตั้งใจเสิร์ฟเนาะ
ก็คือตั้งใจแบบเขาเรียกอะไรนะ แก้วต่อแก้วแบบพิถีพิถันนะครับถ้าเข้ามาเยอะนี่ทำไม่ทัน เหมาะสำหรับคนที่มาซึมซับบรรยากาศธรรมชาติเงียบ
ว่าอยากทำ ประมาณเดือนหน้าครับถ้าเราซ้อมกันไหวปุ๊บได้ปุ๊บเนี่ยมัน
ๆ
เรามือเราจะเร็วละ
ครับผม อเมริกาโน่นะครับ จริงครับ คือ
มันเป็นน้ำสับปะรดสกัดเย็นของพวกเราครับแล้วก็ ข้างบนเนี่ยเราจะใส่เป็นน้ำสกัดจากต้นอ่อนข้าวสาลี
อ๋อเขียวๆนี่นะฮะ
ครับช็อตนี้ก็เทียบเท่าเรากินผักก็เกือบกิโลแล้วครับผม
โอ้โห
ครับอันนี้จากผลงานวิจัยจริงๆนะครับไม่ได้โม้ไปเลยนะครับแล้วก็รสชาติก็ตามพี่ๆจาก feedback ของผมได้เลยครับ
ครับผม มีผลงานวิจัยมาแล้วนะครับ1แก้วเท่ากับกินผัก1กิโล
เกือบครับเกือบ1 กิโล
เกือบ1 กิโลนะฮะ
เกือบ1 กิโลครับ
ถ้าจะเอาตัว1 กิโลนี่มันเป๊กใหญ่เลย
เหลือ อีก 9 ขีดไหมครับ1 กิโล
<laughs>
<laughs>
เหลือ9 ขีดวันนั้นไม่ เป็นไงฮะธรรมชาติ
อืมอร่อยฮะ
จากเดี๋ยวดูเขาดิจากชายไม่ดื่มผักปุ๊บ
อืม
อร่อย
อืมมันตัดกับสับปะรดดีพี่
อืม
ตัดกัน
ยกไปแล้วแทบคือแทบอยากจะไปแย่งเพื่อนกินอีกเลยฮะ
เฮ้ยอร่อยจริงอ่ะ
อร่อยอร่อย
อร่อย มีประโยชน์ด้วยนะครับ
มันมีความขม
มีประโยชน์ต่อร่างกายครับบอกรักตัวเองได้ครับ
ของไอ้ข้าวแต่
ข้าวสาลีกับมีความเปรี้ยวของ
ใช่แต่ สับปะรดมัน
สับปะรดตัดกัน
อืม
อร่อยจริงอร่อยจริง
<laughs> อร่อยจริงปกติน้องเขาไม่ทานผัก นี่ไม่กินผักเลยนะ
ครับ
คนเนี้ย
ถ้าคนไม่กินผักก็
เวลากินก๋วยเตี๋ยวนี่ไม่ใส่ผักเลย
จะกินอย่างเงี้ยครับมันจะกินง่าย แต่ตัวนี้ไม่ใช่ผักนะครับตัวนี้เป็นข้าวสาลี
แต่ถ้าเราขายนี่ ก็มีขายเหมือนกันใช่ไหมครับ
มีขายครับผมมีขายให้แต่ว่าลูกค้าต้องสั่งจองล่วงหน้าก่อนครับประมาณ6 วัน
6 วันเลยนะฮะ
เพราะเราปลูกเองครับเราไม่ได้ให้ใครปลูก
ครับ
ปลูกเองเลย ครับ
ตอนนี้ทางร้านยังไม่ทำเพจทำอะไรใช่ไหม
มีเพจครับ
มีเพจชื่อว่า
เพจชื่อเพจว่าจริงคาเฟ่เป็นภาษาอังกฤษครับย่อ
อ๋อในเมือง
พัก2ปีทำวิจัย
ครับผมแล้วก็หยุดไปทำวิจัย2 ปีนะครับ
ครับผมพอเรา
แล้วก็มาได้เนี่ยสับปะรดกับข้าวสาลีมา
ต้นอ่อนข้าวสาลีเนี่ยก็อยู่ในเพจของชื่อว่าพืชทรงพลัง Plant Power นะครับ เดี๋ยวอยู่ในแก้วนี่นะครับ ก็สามารถไปดูในเพจได้พืชทรงพลัง Plant Power
พืชทรงพลังนะพี่ขอสู้นะ
ส่วนพืชทรงพลัง Plant Power เราเนี่ยมีทั้งหมดใน list อยู่133ตัวนะครับ
อืม
เป็นพืชทั้งนั้นเลย
ครับ
ครับ
ที่เราทำวิจัยมานะ
รวมทั้งวิถีชีวิตการออกกำลังกายด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
นอกจากนั้นขายกาแฟแล้ววันอาทิตย์ยังทำอะไรนะครับ
สอนดนตรีฟรีครับ
ฟรีด้วย
9:30ถึงเที่ยงครับ มีเครื่องดนตรีให้ด้วยครับ
อ๋อ อ๋อเครื่องดนตรีให้ด้วย สอนฟรีนะครับ
ครับ
เริ่มตั้งแต่กีตาร์คลาสสิก
ครับผมมาเริ่มต้นจากกีตาร์คลาสสิกก่อนครับ เดี๋ยวก็จะไปเรื่องของประสานเสียงครับ
ครับ โอ้โห โอเคครับขอบคุณมากนะครับมาอุดหนุนกันนะครับที่จริงคาเฟ่
ร้านจริงคาเฟ่เราเปิดตั้งแต่7 โมงเช้านะครับ ถึง2 โมงเย็นนะครับบ่าย2 โมงนะครับ ก็เชิญ
ครับ
เข้ามาที่ร้านได้มาสัมผัสบรรยากาศธรรมชาติที่นี่แล้วก็อาหารและเครื่องดื่มที่ดีต่อสุขภาพร่างกายของเรานะครับ มาเติมพลังแล้วก็มาทำให้สุขภาพร่างกายของเราแข็งแรงไปด้วยกันนะครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ